สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะมื้อนี้วันจันทร์เขามีงาน antique อยู่เมืองเนเวิร์กเนาะ ข้อยก็สิเตรียม <laughs> ข้อยก็สิเตรียมตัวไปไปงาน antique กันนะพี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้าแน่เพราะว่าไปสวย ปกติแล้วคันลูกบ่ไปโรงเรียนนี่สิไปแต่เช้าเนาะคันซ้ำนี่ก็ไปแล้วนะ เขาแตะเด็กมันก็ได้ของ ได้ของหลายว่าซั่นซะแต่ว่ามื้อนี้เด็กน้อยไปโรงเรียน ก็สิไปส่งแมทธิวไปโรงเรียนก่อนเขาจังสิไปนะ <coughs> บัดนี้ก็เตรียมนึ่งข้าว นึ่งข้าวเตรียมอาหารเพราะว่าปกติเราจะเตรียมยามมื้อแลงแต่ว่ามื้อนี้ไปสวยก็เลยสิมาเตรียมยามเช้าแทนนะ เนาะ <coughs> ฝนก็สิตกเพราะฝนพี่น้องเอ้ยข้อยก็ลุ้นอยู่ ข้อยก็ลุ้นอยู่ว่ามันสิตกบ่มันสิตกบ่นะมันยังครึ้มอยู่นะปกติแล้วตีตีห้า ตีหกโมงเช้านี่มันสิมันสิ แจ้งมันสิแดดออกแต่มื้อนี้มันยังครึ้มๆอยู่อันนี้ you check check the weather or not?
I need to come in. Got just uh, so I come in. You live on the.
อืม
You get me a glass of water?
ผ่านไป สี่สิบสี่ นาทีพี่น้อง <laughs> ผ่านไป สี่สิบสี่ นาทีก็ก็นึ่งข้าวแล้วแล้ว นึ่งข้าวแล้วแล้วน้องมื้อนี้ก็สิได้กินข้าวฮ้อนนิดจักหน่อยแต่ว่าคันไปฮอดพุ่นมันก็บ่ฮ้อนดอกพี่น้องเพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่เนาะ วันนี้ก็หุงข้าวไอ้ต้มข้าวเนาะ หุงข้าวนั่นน่ะ ไอ้ข้าวดำข้าวดำบวกข้าว ข้าวกล้องเนาะแล้วก็ผลไม้แล้วก็ผัก เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แต่ว่าเก็บอาหารใส่กระเป๋าพี่น้อง ผัก แล้วก็ ข้าวเนาะอันนี้ไว้ถุงต่างหากอันนี้ของข่อย อันนี้ของความหรือเจสสิก้า เตรียมแล้วแล้วย่างตาอาหารสด อาหารสุก อาหาร เอ๊ะแต่เนื้อบัดนี้พี่น้องเนื้อก็สิเป็นไก่ไก่งวงเนาะแล้วก็กับตับ มันก็สิกิน ง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปเตรียมตัวให้แมทธิวกับ ส่งทางนอกกับส่งสีจางๆออกอยู่เบิ่ง สีจางๆออกอยู่จักหน่อยพี่น้อง มันสิบ่ตกให้กับไข่อยู่หมู่บ้านนี่เขาบอกว่ามันสิตก แต่ว่ามันก็ตกอยู่มันไปตกช่วงบ่ายนะฝน เดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดต่อก่อนบัด ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
วันนี้น่ารักจังเลย ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
You just said I was going to be late.
ไปไปทางนั้น
Okay, bye.
เดี๋ยวแลน้ำรถซะเนาะ เอาของหมดหรือยังลูก มีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่เข้าไปแล้วบ่ บาย เอาคือบ่มีคนบ่มันเข้าไปหนีจากแล้วบ่สู เกือบบ่ทันรถ เจสสิก้าเอ้ย ปกติแล้วอัน รถมันถนนมันซ่อมมันซ่อมถนนอยู่นะพี่น้อง เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะมันกว่าจะมารถกว่าจะมาเกือบ อ่า อ่าเอ่อแปดโมงยี่สิบอะนะ ปานนี้ข้อยก็เลยว่ามื้อนี้ฟ้าวไปลูกเดี๋ยวรถสิมาก่อนเจสสิก้าย่างออกไปพอดีรถมา <laughs> เกือบเป็นบ่ทันรถ งามงามมันถูกฝน อาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เลยตกแล้วก็ตกแห้งพร้อมมันก็เลยหญ้างามแห้ง ก็สิได้ตัดหญ้าได้บาน เบิ่งหญ้างามแห้ง หญ้างามอีหลีพี่น้อง มันถูกฝน ไปแน่ไปหม้องใดก็เขียวเบิด เขาคือกัน เขาที่เขาอันใส่อยู่หน้าเขาเจ้าอั่น แต่กี้มันเหลืองมันบ่มีแดดเอ้ยมันบ่มีฝนบัดนี้มันถูกฝนแล้วเขียวอุ้มทุ่มขึ้นมาทันทีทันตาเลย บางคนก็ตัดน่ะหญ้าอยู่ทางล่างพี่น้องถึงสิไปฆ่าบูเซลถึงจะตัดหญ้าเนาะพ่อใหญ่เอ้ย ย่างตลาดนัดพี่น้อง ฝ่าวด้วยฝนสิตกห่ำ ฝ่าวซื้อ สวัสดีวันอังคาร ไปก่อนซะเนาะ โทรศัพท์เอาหรือยังปัดพัด หัวหยองไหมลูก
Yeah, I haven't brushed it yet.
<laughs> ฝ่าวมาได้กับฝ่าวนะสู บ่ได้คุยกันจักเทื่อบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อย
Bye.
<laughs> อุญุอายะ เอาคือได้แลนรถมาเลยนี่แน่มึงส่ง ไปส่องกันนะ โอ้มาอีหลีพี่น้อง <laughs> เกือบบ่ทัน <laughs> เขาจอดท่าโอ้ยนอนลูกเอ้ยเกือบเป็นบ่ทัน มาแอบถ่ายอยู่ผีเดี๋ยวเขาสิว่าเอา เจสสิก้าพี่บะ มาแล้ว <laughs> เกือบบ่ทันรถ แดดดีดี เขาว่าเขาว่าฝนสิตกอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี่ก็เกือบบ่ทันมื้อนี้ก็เกือบบ่ทัน <laughs> มื้อไรก็มาตาเลยเจสสิก้า โอ้ยเนาะ ยายมองปานกบพี่น้องก็สิไปคุยในความมันก็ส่งสิดังโพดเนาะเมื่อวานนี่ก็ ไปซื้อของอยู่งาน antique ไปไปก็ไปสวยๆพี่น้องว่าสิถ่ายวิดีโอมันก็มันก็บ่มีเขาเอิ้นว่าหยังมันก็บ่มีเวลาสิถ่ายนะเพราะว่าคันไป คันสวยแหน่จักหน่อยมันก็สิฝนตกกันนะ <laughs> ก็สิส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเนาะ ไอ้ไอ้ ส่งแมทธิวไปโรงเรียนก็แปดโมงครึ่งเนาะให้แมทธิวย่างไปเองแล้วก็กว่าสิขี่รถไปฮอดก็เก้าโมงสิบนาทีเก้าโมงสิบห้านี่ล่ะพี่พี่น้องคันแม่นเขาจำบ่ผิดไปแล้วก็ต้องไปจอดรถไปจอดรถก็ต้อง อ่าย่างมาหม้องซื้ออีกนะพี่น้องมันก็เลยสวยข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเพราะว่าซ้ำสิ ซ้ำสิซื้อเขาสิเก็บก่อนเพราะว่าฝนก็สิตกฝนก็สิตกช่วงถึงถึงที่เที่ยงอะนะพี่น้อง ไปฮอดก็เก้าโมงกว่าย่างก็แบบย่างมันมันกว้างมันใหญ่เนาะก็ย่างย่างแบบไวเอานะ <laughs> ถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ปกติแล้วก็สิได้ถ่ายอยู่ดอกแต่ว่ามื้อนี้มันฟ้าวแฮงเนาะมื้อวานนี่แหมมื้อวานนี่มันฟ้าวแฮงเขาก็เลยบ่ได้ถ่าย เขาก็ได้ของมาบ่หลายดอกพี่น้องเพราะว่าของมันแพง ของอยู่งาน antique นี่จะแพงกว่าอยู่ค่าค่า boot sale ผิดปกติคันค่า boot sale ซื้ออยู่ห้าสิบ p ปอนด์หนึ่งอยู่พุ่นก็สิสี่ปอนด์ห้าปอนด์เนาะข้อยก็เลือกเอาแต่ของแบบ อ่าดีๆแหน่จักหน่อยเนาะข้อยก็ได้ อันอิหยังล่ะ Scottish Man เนาะ เป็นไอ้ทองเหลือง ทองเหลืองมาข้อยซื้อมา ปกติแล้วราคาจริงมันสิบสองปอนด์เขาขายเครื่องราคากะ หกปอนด์แต่ข้อยซื้อสามอย่างเขาก็เลยให้สามอย่างสิบปอนด์นะพี่น้องเขาก็เลย ได้ หิน หินแล้วก็ ดาสนะพี่น้องสะสามอย่างสิบปอนด์เขาก็บ่ได้ของมาหลายดอกไอ้จอกไอ้แจ๊กกันนะ เพราะว่ามัน จะเอิ้นว่าจังไดล่ะ มันแพง <laughs> เรื่องของเรื่องมันแพงพี่น้องว่าจะแม่นมันบ่ชัดแหม บ่ค่อยชัดพี่น้องอยู่นี่นะไปห้องครัวดีกว่ามันสิชัดกว่าบ่ เนาะนั่นล่ะ ก็เมื่อวานนี่กลับมากะ ค่ายากอีกพี่น้องค่ายากเฮ็ดกับของกับเขาวโอ้ยบ่ได้เฮ็ดวิดีโอกันยังวะ นั่นล่ะก็มารายงานความเคลื่อนไหว <laughs> ตั้งแต่วัน เสาร์ วันเสาร์ก็อัน แล่นว่ามันไก่ตาแตกแล่นหาเงิน วันอาทิตย์ก็ไปขายเทิงไปขายเทิงไปซื้อเนาะวันอาทิตย์น่ะก็ขายดีเติบอยู่พี่น้องขายดีเติบในที่นี้หมายถึงก็ได้สองสามร้อยนี่ล่ะก็ถือว่าดีดีสำหรับครอบครัวข่อยว่าซั่นซะเนาะ อ่าเทิงซื้อเทิงขายเนาะวันอาทิตย์วันจันทร์ก็ไปอีกมื้อนี้ก็วันอังคารเขาก็สิไปร้าน charity บ่แม่นร้าน charity หรอกเป็นร้านขายของมือสอง ร้านที่ House Clearance น่ะนะเขาก็สิไปเบิ่งอีกว่ามันสิมีอ่าของ ใหม่เข้าร้านบ่จั่งซี้เนาะคันมีก็สิซื้อแล้วก็สิแวะ อ่าไปในเมืองจักคราวนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือสิบ่ได้อยู่เรือนอีกคือเก่า คอมเมนต์ก็ตอบแหน่บ่ตอบแหน่ก็อย่าเครียดข้อยเริ่มมือข้อยก็ยังบ่ได้เซามึนอยู่ดอกพี่น้อง มือมันก็ยังแบบเป็นชาๆเป็นช่วงๆนะมันบ่ได้ชาตลอดเวลามันก็คือเป็น เป็นมึนๆมืออะเนาะเป็นช่วงๆช่วงๆอยู่ก็ยังบ่ได้ไปหาหมอดอกเพราะว่า ช่วงนี้คันแม่นนัดหมอเขาก็บ่เขาก็บ่ให้เจอนะพี่น้องเขาก็เลยท่าให้มันสถานการณ์มันเงียบเรียบร้อยดีซะก่อนเนาะให้มันอยู่ในภาวะปกติหมอก็สิได้ไปเบิ่งไปตรวจไปเอ็กซเรย์โน่นนี่นั่นเบิ่งมันก็สิ ได้
Okay, Maya, I'm moving out. I'm
มันก็สิได้อ่าละเอียดเนาะดีกว่าถามซื่อๆจังซี้นะพี่น้องเขาก็มาสังเกตเบิ่งมันก็บ่ได้ชาตลอดเวลามันก็ชาแต่ ชาแต่ตอนเราจับโทรศัพท์จังซี้แล้วก็จิ้มตอบคอมเมนต์นี่ล่ะมันก็สิมื้อเอ่อชาช่วงนี้แล้วก็เพราะว่าช่วงอื่นเราก็ได้เหยียดแขนจังซี้อยู่นะ มันก็บ่ค่อยบ่ค่อยเป็นหยังเนาะก็จะมา <coughs> เมื่อวานนี้เจสสิก้าก็เกือบบ่ทันรถพี่น้องมื้อนี้ก็เกือบบ่ทันรถอีกแล้วเหลืออีกน้อยหนึ่งเดี๋ยวข้อยสิไปย่างไปส่งแมทธิวได้บาดนี้เตรียมตัวให้ลูกใส่ลาก่อน